I just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.
ก็กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับผมสันติโนหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผมจะมาเล่นทีมบอลทองทั้งทีมนะครับ ก็คือฟูลบอลทองนั่นแหละ โอเค งั้นก็วันนี้นะครับ พี่อาจจะ เออ ไม่เก่งเท่าไหร่นั่นแหละ เพราะว่าพี่ไม่เคยเล่นนะครับ แล้วก็ไม่เคยแตะด้วย ไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะครับ แล้วก็นักเตะทั้งหมดเนี่ยพี่ไม่ได้อัพเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปลงแรงสดๆเลยนะครับ ก็นำทัพมาจากเจ้าอูฟิลิกนะครับ แล้วก็โอลินกาดนะครับ ส่วนแผนนะครับ ผมก็จะใช้แผนนี้แล้วกันนะครับ โอเค งั้นก็ถ้าใครอยากได้ ไอ ดี นะครับ เออ นั่นแหละเข้าไปดูในเพจพี่ได้นะครับ มีขายเยอะมากเลยนะครับ หลักร้อยจนหลักพันอ่ะ เออ คิดเอานะครับ เออ ใครอยากได้ราคาไหนก็ทักเข้าไปในเพจพี่ได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในแรงค์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนตัว ตอนนี้โอซิลแม่งฟิตว่ะก็ไม่ฟิตเท่าไหร่หรอก แต่ว่าโอลินการ์ดมันไม่ฟิตนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาโอซิลลงนะครับ โอเค งั้นก็วันนี้ไม่รู้นะว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ โอเค อือหือ เสียวสันหลังเลย ไม่เคยจำมาก่อนเลยนะครับ เจอปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ โอเค เน็ตก็อาจจะช้าๆหน่อยนะครับ โอเค โอเว่นนะครับเกมนี้ก็อาจจะมั่วๆไปหน่อย ก็ผมไม่ได้ดูนักเตะเขามาเลยนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ดูนะครับ เพราะว่าถึงดูยังไงอ่ะ มันก็อาจจะเป็นบอลทองเหมือนกันนะครับ แรงค์มันจะจับจับตัวนักเตะให้เราอ่ะ เออ ประมาณนั้นแหละ ถ้าบอลทองอ่ะ เออ ก็เจอบอลทอง เพราะว่ามันไม่มีหรอกเจอไอคอนทั้งทีมประมาณนั้นอ่ะ โอเค จังหวะนี้เราได้หรือเปล่านะครับ ส่งมาส่งมาเจ้าอูฟิลิกยังไงโอโอเคยังได้เจ้าอูโอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย ลิ้นจะพันกันนะครับ โอ้โห จังหวะนี้เขาจะส่วนนะครับ โอเค มามึงมาเป็นชุดเลย โอเค ยังไงยังไงต่อ โอ้โห ส่งกลับกลางนะครับ โอเค ยังไงโอเว่นยังไง เอ้ย โอเว่นหลุดว่ะจังหวะนี้ยังยังไงยิง โอ้โห ติดเซฟนะครับ โอ้โห บอลทองแล้วกันอ่ะ โอ้โห เกือบแล้วกู ก็อาจจะน่าเบื่อนะครับ เพราะว่า เออ มันนักเตะมันก็กากนั่นแหละ เออ ก็อาจจะน่าเบื่อนะครับ เพราะว่ามันใส่กันไม่ยั้ง เออ มันใส่กันไม่สนุกไง ประมาณนั้นเลย ยังไง เราจะสวนกันบ้างนะครับ โอเค จังหวะนี้กระชากดีครับ ไม่เข้าหรอ ไม่เข้าหรอ จังหวะนี้ เปิด ได้โคกหรือ โอ้โห ห่างตัวชิบหายเลยนะครับ มา เราจะสวนกันบ้างนะครับ ยังไง โอเว่น ติด โอเค ติดฝั่งเรานะครับ โอ้โห เราก็ยัง โอเค โอซิลยังได้นะครับ มา มา จังหวะนี้ ยัง โอ้โห <laughs> เล่นไม่เข้ามือเลยนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร โอซิลยังไง จังหวะนี้ โอ้โห ยังได้หรือเปล่า โอ้โห เขาได้นะครับ ก็อาจจะน่าเบื่อนะครับ เพราะว่ามันใส่กันไม่มันอ่ะ มันเล่นไม่มันอ่ะ นักเตะ แต่ว่าเขาหลุดแล้ว โอ้โห ยังไง โอ โอเว่นยิงจังหวะนี้ ได้หรือเปล่า ซ้ำดาบสองเรียบร้อย โอ้โห โดนก้อนเลยนะครับ นาทีที่สามเอ็ดนะครับ โอ้โห ไม่เข้าก็บ้าแล้ว โอ้โห ตำนานนะครับ ไมเคิลโอเว่น โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค งั้นก็ไม่เป็นไร เรามาแก้มือกันใหม่นะครับ โอเค ผมหวังว่าผมจะชนะอย่างน้อยสักสอง สองหนึ่งแล้วกัน เอ้า ก็ดูจากลูกเกมมันก็ไม่เก่งเท่าไหร่หรอก มา มา มาดิ จังหวะนี้ยังไง โอซิลเปิด โอ้โห ติดมือว่ะ ติดมือนะครับ โอ้โห โยนเลยเหรอ เมสซี่ ยังไง ส่งมา โอเว่นนะครับ โอเว่น โอ้โห จังหวะนี้จะหลุดอีกหรือเปล่านะครับ ไมเคิล โอเว่น โอ้โห โอเค เรายังเอาโกออกมาทันนะครับ ไปไป เราจะสวนกันบ้างนะครับ เมื่อกี้เขาทำประตูไม่ได้นะ ทำไม่ได้ก็ต้องโดนลงโทษเดี๋ยว โอเค ส่งมาจังหวะนี้ จังหวะนี้ โอซิล โอซิล จังหวะนี้ ยิง โอ้โห เรียบร้อย ต่อบอลกันมาอย่างสวยนะครับ และเป็นโอซิลอีกแล้วนะครับ โอ้โห โอซิล แอสซีดอย่างสวยอะ มาอย่าง work อะ อืม โอเค โอ้โห ได้เสียฟาวอีก ครึ่งแรกจะจบสกอร์นี้เลยหรือเปล่านะครับ โอ้โห ก็น่าจะจบสกอร์นี้นะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรมาก อ่า เมสซี่ ยังไง สไลด์ โอเค ก็น่าจะจบสกอร์นี้นะ ดูจังหวะนี้ โอ้โห อย่า มึงอย่านะ มึงอย่านะ โอเค เคลียร์บอลเรียบร้อยนะครับ ครึ่งแรกก็หนึ่งหนึ่งนะครับ โอ้โห เล่นโคตรไม่เข้ามือบอกเลย <laughs> โอเค งั้นก็ยังไงก็นั่นแหละ ตามนี้เลยนะครับ มันอาจจะเล่นไม่เข้ามือนะครับ แล้วถ้าใครอยากได้ ไอ ดี นะครับ พี่จะย้ำอีกรอบนะครับ ทักเข้าไปในเพจพี่ได้เลยนะครับ มีขายเยอะมากนะครับ หลักร้อยจนหลักพันอ่ะ อยากได้ราคาไหนก็เออลองทักไปดูกันได้นะครับ มาดูเตะมุมกันบ้างนะครับ ผมตั้งเป้าว่าผมต้องชนะให้ได้ โอ้โห ส่งอะไรวะเนี่ย ติดโอเว่นอีก ยังไง โอเค ยังติดฝั่งเรานะครับ อ้าว อ้าว ติดโอเว่นนะครับ ยังไงแทงเหรอ โอ้โห รูเบนดีอาร์ตนะครับ โอเค มาจังหวะนี้เราจะสวนโอซิล มาส่งมาเจ้าอูฟิลิก ยังไง โอ้โห ติดว่ะ เจ้าอูฟิลิกยังได้ครับ จังหวะนี้ยก โอ้โห ว่าจะยกให้อีกตัว ทำไมมันยกมาฝั่งนี้วะ โอ้ โอ้โห ว่าจะล็อก หายละ จะล็อกแต่เสือกไปยิง โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เขาจะเปิดเกมกันบ้างนะครับ มา พร้อมแล้ว ก็คลิปนี้อาจจะรู้นักเตะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพี่ก็ไม่ค่อยรู้จักทุกคนเท่าไหร่นะครับ ก็คือพี่เชียร์ทีมไหนพี่ก็จะรู้จักแต่ทีมนั้นอะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับ โอเค งั้นก็ขออภัยกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ มาดูจังหวะสวนกันบ้างนะครับ โอซิล ลงมา เจ้าฟิลิก ยังได้นะครับ จังหวะนี้ยังไง โอ้โห ล้ำหน้านะครับ ล้ำหน้า โอ้โห เกมนี้จะชนะกันได้กี่ศูนย์ละกันนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็หนึ่งหนึ่งนะ เอ้ย จังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โห มากระชากมาแล้วครับ จังหวะนี้ล็อกหนึ่งทีส่งให้เจ้าอูฟิลิกซัก โอ้โห ซัดหนึ่งหนึ่ง เออหนึ่งหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห ไม่เข้า ไม่เข้า โอ้โห แต่ว่าเรายังได้เต็มมุมนะครับ ได้เปิดหรือเปล่า โอ้โห ส่งอะไรของมันวะเนี่ย โอ้โห มา เข้าจะสวนแล้ว วิ่งเร็วจังวะ วิ่ง วิ่งเร็วจัง อือหือ โอเว่น ยังไง โอเว่น ตำนานแล้วไงนะครับ ไป เราจะสวนกันบ้างเลยนะครับ โอ้โห ยังติดว่ะ เราเพรสซิ่งขึ้นมาแล้วเรียบร้อย โอเค เขาจะสวนนะครับ จังหวะนี้ ติด โอเค ติดฝั่งเรานะครับ ไป ไปต่อแล้วนะครับ จังหวะนี้ เจ้าอูฟิลิก โอซิล มา เจ้าอูฟิลิก ยังไง จังหวะนี้ หลุดเลยหรือเปล่า ยิงไปดิ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห หนึ่งหนึ่ง เอิร์ธ สองหนึ่ง อย่าห้าว มะนาวมันแพง โอ้โห พี่มองไม่ค่อยชัดนะครับ ว่ามันเข้าไม่เข้านะ โอ้โห เรียบร้อย เปลี่ยนตัวเรียบร้อยเลย โอลินการ์ดลงแล้วกันนะครับ เอาใครลงดีเอ่ยเออประมาณนี้เลยนะครับ ไอตัวนี้มาเล่นดี เอ็ม เอฟ นะครับโอเค พอไม่รู้ว่าจะจบสกอร์นี้เลยหรือเปล่านะครับ มามาเริ่มกันต่อเนวิน เนวินวัซันเนวินบุรีรัมย์นะครับโอ้โหมาดูจังหวะนี้เจ้าอูฟิลิกได้โอ้โหเกือบแล้ว เกือบได้แล้วอีกลูกสามนะครับ มาดูเต็มมุมกันต่อนะครับ จังหวะนี้สูตรเดิมหรือเปล่าครับจังหวะนี้โอ้โห แต่ว่าเรายังได้นะครับ ส่งมาจังหวะโอ้โหติดว่ะ โอเคยังได้นะครับโอลินการ์ดนะครับ มาต่อกันเลยนะครับเจ้าอูฟิลิก ยังไงโอ้โหจะซัดเองไม่ได้แต่ว่ายังได้นะครับ ส่งมาเนวินพลิกจังหวะนี้ยิงโอ้โหติดโอ้โหเกือบลูกที่สามเกือบมาแล้วนะ เขาจะสวนกันบ้างดีบัลล่ายังไง โอเคยังติดฝั่งเรานะครับสวนกันต่อเลยนะครับ มาแบบนี้เจ้าอูฟิลิก เจ้าอูฟิลิกยิงหนึ่งหนึ่งโอ้โหไม่เข้าให้ทีมหน้า อย่าห้าวมะนาวมันแพงนะครับก็ตอนนี้เจ้าอูฟิลิกแม่งโคตรจะแบกเลยนะครับ โอ้โห เจ๋วเจ๋วตัวเนี้ย แต่ว่ามันเป็นบอลทองนะครับบอกเลยนะครับถ้ามีบอลดำหรือว่าฟิวเจอร์เนี่ยกูบอกเลยว่าโคตรโหดเลยนะครับ ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับตอนนี้แล้วก็ไม่มีด้วยโอเคแต่ว่าเขาจะส่วนนะครับโอเค เตะทิ้งไปก่อนโอเค จะจบสกอร์นี้เลยหรือเปล่านะครับ ก็เกมนี้ก็คว้าชัยไปนะครับโอเคสามหนึ่ง เล่นโคตรยากเลยโอเคงั้นก็มาดูแรงกันเลยหรือเปล่านะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ โอ้โหยิงเจ็ด ยิงแปดตรงเจ็ดนะครับ แต่ว่ามันน่าจะเป็นประตูมากกว่านี้นะโอ้โหแรงขึ้นนิดเดียวเองนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับงั้นก็เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดซับให้พี่หน่อยนะครับโอเค วันนี้พี่อาจจะมาเช้านะครับก็อาจจะพากไม่มันเท่าไหร่โอเคงั้นก็เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
Just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.